ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมก็ขอกราบ นมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอา คุณลุงนะครับผมแล้วก็เพื่อนพี่ๆน้องๆนะครับผมคุณป้าสวัสดียังเอ่ยคุณป้าด้วยเนาะ ก็น้องๆด้วยครับผมเพื่อนๆด้วย วันนี้จะมาแนะนำดินที่จะใช้ปลูกชวนชมให้ได้งามๆกันนะครับผม ผมเองก็ทำงานมีความผิดพลาดที่เยอะมากๆนะครับผมเยอะมากๆคิดแต่เรื่อง ตัวเองมากไปคิดแต่เรื่องการทำยอดให้ได้เยอะๆมากไปจนลืม เรื่องเดิมหลักฐาน พื้นฐานของการทำชมนะครับผมตอนนี้ดูดอกช้ำๆเพราะว่าเมื่อคืนผมฉีดยาฆ่าแมลงนะ ก็ทำให้ดอกช้ำไปบ้างฉีดหนักไปหน่อย ก็ ทางนี้คงจะจบแมลงหนอนคงจะไม่มารบกวนแน่นอนอันนี้ต้นที่ไม่สมบูรณ์ผมเคยตัดกิ่งแล้วก็เสียบแบบ เพิ่มกิ่งพอดีต้นชมไม่สมบูรณ์ไม่สามารถที่จะทำให้กิ่งเหล่านั้นสมบูรณ์ได้ ก็ตัดทิ้งไปก็โอเคเดี๋ยวจะทำใหม่พอดีผม กำลังปรับการทำงานใหม่นะครับผมเดี๋ยวค่อยพูดกันนะผมจะยาวหน่อยคลิปวันนี้ผมเองก็ยังมีเพชรบรรดานำเสนอด้วยนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผม น้องชายนะครับผมได้คุณน้องชายนะรับเพชรบรรดาสีตัวนี้ไปแล้วก็อันนี้ พอดีผมปลูกในดินธรรมดานะกระถางเล็กด้วยแล้วก็เอาไปปลูกใหม่นะดอกจะชูนะไม่ใช่ดอกแบบนี้นะพอดีดอกมันเฉาไปอันนี้คือบุษบกนะครับผมเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูบุษบกผมเหลือไว้ต้นหนึ่งต้นนี้แบ่งให้ขอบคุณนะครับผมที่ช่วยรับไปเลี้ยง แล้วมาดูชมนะครับผมที่ปลูกด้วยดินหมักนะ เดี๋ยวก่อนจะไปคุยเรื่องดินหมักนะผมก็อันนี้ไม่ได้หมักนะทำเสร็จเมื่อกี้แล้วก็พูดให้ทราบด้วย มาดูชมเพชรบรรณาบ้างคู่นี้เป็นไม้ที่เมมสูงนะครับผมแต่ว่าคู่นี้เป็นไม้ที่เล็กกว่าทุกคู่นะ คู่นี้จะเป็นไม้ที่โตกว่าดูตันหน่อย อันนี้คู่นี้จะเล็กแต่ว่าเป็นไม้ที่ คู่นี้ต้นนี้กิ่งได้หมดนะ แต่มีอีกกิ่งหนึ่งที่ยาวหน่อยค่อยตัดใบออกนะอันนี้ผมเด็ดนิดหน่อยเพื่อให้ ลดการเจริญเติบโตนะ เมมสูงคู่นี้ ใบสวยมาก ใบสวยทุกต้นนะ เพชรบรรณาเหล่านี้ไม่ต้องห่วงเป็นไม้เกรดเอทั้งนั้นนะครับผมเป็นไม้เกรดเอเริ่ม ตั้งแต่เมล็ดแล้วเมล็ดพันธุ์ที่ดีนะครับผมมาทำ อันนี้เป็นอะไรบ้างยอดไหมไม่เป็นไรครับผมใบเหลืองเฉย ไม่ต้องห่วงเรื่องความสวยเรื่องฟอร์มนะวันข้างหน้า ราคานี้ไม่สูงนะสำหรับไม้เกรดนี้อันนี้เป็นไม้ที่เกรดแค่เมล็ดพันธุ์ก็ตกเม็ดละ30 บาทแล้วนะ อันนี้400คู่นี้ คู่ที่หนึ่ง คู่นี้ก็ไป380 บาท คู่นี้ก็380 บาทราคาอยู่ตรงนี้นะครับผม380 บาท สองคู่คู่นี้400ไม่มีอะไรเพิ่ม ไปทั้งกระถางแบบนี้นะครับผม จะได้ห่อทั้งกระถางให้หากใครสนใจ เดี๋ยวมาดูเรื่องดินนะอันนี้กำลังปรับเปลี่ยนทำใหม่ อันนี้คือ ผมจะใช้ขุยมะพร้าวไม่ใช่ขุยมะพร้าวกาบมะพร้าวสับ แล้วก็ผมชอบบ่นว่าที่บ้านไม่มีใบก้ามปู จริงๆใบไม้อะไรก็ได้นะครับผมเป็นใบไม้ที่แห้งเป็นใบไม้ที่ใบจะดูหยาบๆหน่อยหรือว่าใบที่จะมีออกข้นๆหน่อยไม่ใช่ใบไม้ที่ใบลื่นใบมันนะครับผมถ้าใบลื่นใบมันอย่างนั้นจะเอามาทำปุ๋ยไม่ได้หมายถึงว่าไม่ค่อยมีคุณภาพนะ ก็เอามาใบแห้งก็เอามาขยี้ให้ละเอียดแบบนี้นะขยี้แล้วก็ใส่ปุ๋ยกาบมะพร้าวลงไปนะกาบมะพร้าวสับแล้วก็ ใส่ขี้วัวไปด้วยขี้วัวแห้งขี้วัวแห้งจะทำให้ เกิดเป็นเชื้อแบคทีเรีย จะทำให้ย่อยสลายพวกใบไม้เหล่านี้อันนี้ไม่ได้หมักนะผมทำแล้วผมปลูกเลยใจร้อนนะจริงๆก็ต้องหมักไว้ก่อนจริงๆนะอันนี้ผมทำเลยต้นที่ผมทำแบบนี้ก่อนหน้านี้มีอยู่2ต้นจะให้ดู ก็มาดูต้นนั้นนะมีต้นนี้คุณพี่ขอดูอันนี้ผมตัดกิ่งไปเสียบต้นใหม่นะก็เลยเป็นแบบนี้และไม้อันนี้ปลูกในดินธรรมชาตินะดินทุ่งนาใช่ไหม ไม้ที่ปลูกในดินท้องนาเป็นแบบนี้ อันนี้เหลืองนะอันนี้คือ ก็เด่นคิกาด้านะว่าคุณพี่ว่าขอดูหน่อยนะคืนนี้ก็เอาไปลองให้ดูแบบนี้นะผมนะครับผมคุณพี่ ก็เล่นคิกาด้า ต้นนี้นะคือไม้ไม่สมบูรณ์จริงๆพูดจริงๆนะผมก็อายนะในการจะส่งไม้นะ เพราะปลูกด้วยดินธรรมชาติผมเน้นที่ปริมาณต้นทุนที่ต่ำเอาดินมาปลูกแล้วก็ คิดว่าจะสวยนะเวลาน้ำมาฝนมาจะสวยเพราะทุกครั้งก็เคยสวยแต่ไม่ผิดนะผิดนะคิดผิดหมด อันนี้เรานี้ไม่กี่เรานี้ผมมาเปลี่ยนดินใหม่วันนี้นะอันนี้เปลี่ยนดินใหม่วันนี้ต้นนี้ที่ถ่ายให้ดูเมื่อคืน วันนี้ก็เปลี่ยนดินใหม่ แล้วคอยดูว่าการเปลี่ยนแปลงอันนี้ชุดนี้จะเอาไว้ทั้งหมด อันนี้เป็นไม้ที่เสียบแล้วก็เพื่อเป็นแผ่นซีให้ ก็อันนี้จะเป็นตัวนี้เราใส่ตัวนี้ตอนนี้ตัวนี้จริงๆก็ได้สีนี้เป็นสีที่สีเพิ่มไปแล้ว อันนี้ก็มาทำใหม่เหมือนกันตัวนี้จะเป็นไม้ที่ดอกเล็กแต่ว่ามีความหวานความสวย ถ้ากล้องยอมทำงานให้ จะโฟกัสก็ไม่โฟกัสเหมือนจะโฟกัสแต่ก็ไม่โฟกัส ไม่โฟกัสอันนี้คือบุษบกนะ ที่ส่งให้พวกนี้ด้วย เอานี้เก็บไว้ก่อนน่าเหลือต้นเดียวแล้ว ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเหลือกี่ต้นนะตัวนี้ อันนี้จะเป็นไม้ที่ดอกใหญ่มากนะดอกใหญ่มากนะ ดอกเท่าก้นถ้วยนะไม้เหล่านี้เป็นไม้ที่ดอกใหญ่ อันนี้ก็ฉีดปุ๋ยเร่งดอกไปด้วยเป็นไม้ที่ฉีดปุ๋ยดอกด้วยดูชับอันนี้จะเป็น ที่ฉีดผมฉีดยาเจาะเกาะเข้าไปเพื่อจะไปทำลายหนอนอยู่ข้างในช่อดอก ต้องใช้ยาเจาะเกาะเท่านั้นนะตัวเจาะเกาะเรียกว่าตัวเจาะเกาะเท่านั้นเองนะที่จะเข้าไปทำลายหนอนอยู่ข้างในดอกได้แต่สิ้นซากไป ตัวนี้ปลูกด้วยดินที่หมักเมื่อกี้ เอาไว้ดูก่อนหน้านี้ แล้วก็ใส่ปุ๋ยไปด้วย แล้วก็ฉีดปุ๋ยไปด้วย ต้นนี้ถ่ายบ่อย เพราะว่าอยากให้เห็นความเจริญเติบโตของไม้ต้นนี้ จะปลูกในลักษณะแบบนี้ กี่องศาแล้วเนี่ย ไม่รู้กี่องศานะ ให้ความแบบนี้ แล้วก็อีกต้นนี้ที่ทำพร้อมกัน อันนี้ผมไม่ได้ยกมาสักครั้ง พอดีไม่ได้ดูไม้เอาไว้ข้างบ้านไปเห็นเอาดอกบานจนเมื่อคืนไปฉีดยาไปเจอพอดีก็รอยฉีดยานะตรงช้ำๆหน่อย อันนี้ก็ ไม่ได้ออกสีออกไข่ๆนะสีนวลๆไข่ๆนะไม่ได้สีขาวแป๊ดหรือว่าขาวอะไรมากมายนะ ดูความสมบูรณ์ของไม้ อันนี้ก็เป็นรอยที่ฉีดปุ๋ยด้วย ก็เอามีไม้แบบนี้ทำแล้วออกดอกแล้วก็เลยยกมาให้ดู อย่างนี้ถ้าทำไม้แบบนี้ไม่น่าอายนะครับผม นะสำหรับคนขายไม้นะ แบบนี้เนี่ย จะพูดราคาก็ส่งไม้ ถ้าแบบนี้เนี่ย ก็พอทนนิดหน่อย อาศัยดอกช่วย แต่ถ้าแบบนี้ เกินไปนะเกินไป แต่ถ้าถูกไปจะไม่ได้อะไร ไม่เหนื่อยกับไม่ได้คุ้มกับค่าเหนื่อย ก็พยายามจะทำงานใหม่นะพยายามจะ ไม่ปล่อยงานเหล่านี้ ถ้าแบบนี้โอเคเลย อย่างนี้ก็ ถึงไหนถึงกันแบบนี้นะ ก็ จะมีความสวยแล้วก็ มี ดอกให้เราได้ชื่นชม ดอกออกทุกช่อไม่ต้องห่วง อันนี้ใส่ยางไปแล้วพ่นแล้วไม่ต้องห่วงบานทุกดอก หนอนไม่สามารถจะเข้าไปจัดการได้ ก็ กำลังนะกำลังปั๊มไม่ได้กี่ต้นหรอกต่อวันนะก็ได้นิดหน่อยผมไปทำงานผมก็เก็บใบไม้แห้งที่ทำงานมานะเก็บใบไม้แห้งที่ทำงานมา ก็ไม่ใช่ว่าจะใช้แค่ใบก้ามปูหรอกครับผมใช้ใบก้ามปูเป็นใบไม้ที่ จะย่อยสลายได้ง่าย นะเป็นไม้ที่ออกมีขนหน่อยๆ ก็จะทำให้ มีแร่ธาตุสูงหน่อยนะ ประมาณนั้นถึงนิยมมาทำกันแต่ว่าถ้าใบไม้ที่ดูใบที่ไม่ใช่ใบเรียบอย่างใบมะม่วงจะเป็นใบที่เรียบมัน อันนั้นจะไม่ใช้นะครับผมใช้ไม่ได้ใช้แล้วก็ไม่ค่อยได้ผลหรอก เราต้องใช้ใบที่หยาบๆนะหยาบๆประมาณนั้นแหละที่ดูย่อยสลายได้ง่ายใบก้ามปูจะเป็นใบไม้ที่ย่อยสลายได้ง่ายถึงจะเป็นใบไม้อันดับหนึ่งที่นำมา ใช้การปรุงแต่งดินนะครับผม นั่นคือใบก้ามปู อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะไม่ใช่ใช้ไม่ได้ นะใช้ได้เช่นกันก็ทำให้ไม้งามเช่นกันเพราะว่าสองต้นนี้ที่ผมทำให้ดูแล้วว่าเป็นไม้ที่งามได้ใช้ดินแบบนี้ กำลังจะปรับเปลี่ยนใหม่ ผมเองก็นะหลายเรื่องที่คิดต้องเรื่องน้ำเรื่องค่าเช่าที่เรื่องอะไรต่างๆมากมายแล้วก็รวมถึงเรื่องที่ตัวเองงานที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะทำไปได้ถึงวันไหนนะก็พยายามคิดเรื่องภูมิใจเรื่องต่างๆแล้วก็ พอดีวันนี้ผมก็ตอนเลิกงานนะครับผมก็เดินทางไป เจอร้านขายต้นไม้นะเป็นร้านขายต้นไม้ เปิดใหม่ครับผมเป็นร้านเปิดใหม่อยู่ไม่ไกลจากบ้านผมห่างจากบ้านผมไป ประมาณ600 เมตรนะ600 เมตรก็เป็นร้านที่เริ่มจะเปิดใหม่เปิดร้านขายดอกไม้ ผมเองก็เข้าไปพูดคุยทักทายด้วย ก็กำลังเตรียมลงของลงอะไรนี่แหละครับผม ก็ไปทักทายคุยด้วยบอกว่าสนใจจะเอาชวนชมมาขายไหม ทางเจ้าของร้านบอกว่าสนใจสิมีไหมล่ะที่ไหนติดต่อได้แนะนำให้หน่อย เพราะว่าผมพอมีนะแต่ว่าไม้ผมช่วงนี้ยังไม่สวยให้ผมปรับปรุงสวนก่อนได้ไหม โอ้ได้เลยมีเท่าไหร่เอามาส่งได้เลยนะก็มาคุยกันเรื่องราคาว่างั้นเพราะว่าโอ้ยผมไปไม่แพงนะถ้าส่งแบบนี้ผมสู้ตายเลยก็ทางร้านก็ตอบรับมาเป็นอย่างดีว่าโอเคจะรับไม้จากผมถ้าผมทำไม้ได้สวย อย่างนี้ก็เอาไปส่งได้เลยเอาไปส่งที่ร้านได้ ก็เลยรู้สึกมีความสุขขึ้นมีความหวังขึ้นว่า ทำงานไปแล้วจะมีที่ขายนะก็เลยมีความสุข แต่ก่อนก็พะวงเรื่องโทรศัพท์นะพะวงมากโทรศัพท์เนี่ยพยายามรักษาให้ดีที่สุด ถ้าเครื่องนี้พังแล้วเราจะเอาปัญญาที่ไหนไปซื้อเครื่องใหม่มาถ่ายงาน ก็อีกอย่างหนึ่งก็การทำงานแบบผมเนี่ย เน็ตเนี่ยสูงด้วยนะใช้เน็ตที่แพงด้วย ก็ต้องการ ความเร็วความรวดเร็วนะ แพงมากหลักพันนะหลักพันนะครับผมหลักพันนะ ค่าเน็ตเนี่ย ก็เหมือนกับการเป็นค่าเช่าร้านแล้วนะเหมือนกับเป็นค่าเช่าร้านแล้วนะไม่ใช่น้อยๆนะค่าเน็ต ก็พยายามที่รวมในค่าเช่าที่โน่นนี่นั่นมันก็ไปหมดนะ ก็ ไม่รู้นะ ไม่รู้แต่ว่าไม่รู้ว่า ยังไงเป็นงานที่ตัวเองชอบผมเองก็ต้องชอบที่จะทำแล้วก็ขอบคุณ FC ขอบคุณท่านที่ใจบุญ ทุกท่านด้วยที่คอยช่วยเหลือผม บางครั้งผมก็รู้สึกอายๆนะการนำเสนองานเหล่านี้ ก็มีความจำเป็นนะที่ต้องใช้เงินก็มีความจำเป็นพ่อก็ไม่สบายด้วยแกก็อายุมากนะ ก็ รู้สึกอายๆแต่บางครั้งก็ต้อง ทำ แต่ว่าถ้าผมทำออกมามีดินที่ดีที่มาทำแบบนี้ได้ทุกอย่างแล้ว ทุกอย่างก็จะกลับเข้ามาอย่างที่ผมเคยทำมาที่สวยตอนนั้นผมทำไม้ไม่เยอะ ทำไม่เยอะแล้วก็ผมก็จะเน้นความสวยเอาเป็นหลัก แต่ก่อนก็มีข้อผิดพลาดอยู่นะ <laughs> ที่ไม้ที่เคยส่งแบบนั้นเข้าใจเนาะเข้าใจเนาะนะไม่อยากคุยหรอกเรื่องนั้นให้จบไปเถอะ นะเดี๋ยวกลับมาทำงานใหม่กัน <laughs> อันนี้ดอกใหญ่มากนะบุษบกเนี่ย ไม้เหล่านี้เป็นไม้เก่านะเป็นไม้เก่าหายากเนี่ยก็เป็นไม้เก่าหายากด้วยตัวนี้เป็นไม้เก่าๆหายากแนวไม้แบบนี้แต่ก่อนเนี่ย ไม่มีท่านไหนมองหรอก จะสวยนะออกเป็นช่อดอกใหญ่ๆจะช่วย <laughs> เพื่อประชาอันนี้ผมตัดกิ่งทิ้งเฉยๆนะตัดมาเสียบไหนไหม ไม้ไม่เลี้ยงกิ่งให้เห็นไหมเพราะว่าตอไม่สมบูรณ์เลี้ยงไม่สมบูรณ์ ก็เลยปรับเปลี่ยนดินอะไรปรับใหม่แล้วทุกอย่างคงจะกลับมาสมบูรณ์นะครับผมแล้วก็คงจะสวยแต่ถ้าตอสมบูรณ์อย่างนี้เอามาทำงานก็ได้กิ่งที่สมบูรณ์ อันนี้ก็ให้ไม่ได้กิ่งที่สมบูรณ์ที่พร้อมออกดอกโชว์ให้ได้ดู ก็ทำไปเรื่อยก็ได้สีเยอะเองนะครับผม ก็พอทราบนะพอเข้าใจไม้สีเอาไว้ก่อนนะให้ผมปรับปรุงไม้สีก่อนก็ บางต้นก็จะเหลือต้นเดียวจริงๆนะเหลือต้นเดียวถ้าไม้ไม่ออกดอกผมจะไม่รู้ผมเสียงานจะทิ้งไว้เลย ตอนนี้ผมก็ เริ่มจะได้ทำงานอีกครั้งหนึ่งเพราะอากาศมาแล้ว อากาศกลับมาแล้ว อากาศร้อนนะครับผมเหมาะในการทำชมนะร้อนชื้น นะมีฝนด้วยก็ไม่เป็นไรแต่อากาศหนาวจะทำชมได้ ค่อนข้างยากค่อนข้างยากนะบอกตรงว่าค่อนข้างยากถ้าอากาศหนาว นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจมานะครับผมหากสนใจเพชรบรรณานะอันนี้เป็นไม้ที่เกรดเอมีคุณภาพทั้งนั้นนะอันนี้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเรื่องสายพันธุ์ไม้นะ สายพันธุ์เนี่ย คือการการันตีนะเรื่องสายพันธุ์ว่า สิ่งที่ดีสุดนะทำให้ ก็ หนึ่งจะอยู่ที่400 2 3 380 บาทไปทั้งกระถางนะครับผมโอเคนะครับผมขอบคุณทุกท่าน เนี่ยเจ้าบ่าวเอ้ยหยุดก่อนเจ้าบ่าวเอ้ย เนี่ย ไม่ต้องห่วงนี่เนี่ยเห็นไหมขนลุกขนฟอง โดนเขากัดออกมาเนี่ย ตรงนี้โดนมาอีกแล้วเนี่ย โดนตีนี่เห็นไหมบุ้งดุ้งดุ้งเนี่ยเดี๋ยวไปบ้านเขาทดตีเอาเลยเดี๋ยว โอ้ยอย่าไปบอกว่าอย่าไป เห็นไหมหลังหักมาเดี๋ยวก็เมื่อคืนล้อโอดอวย หายยังนี่โดนตีมา โดนตีมา เดินเล่นทั่วเดินซนไปหน่อยซนไปหน่อย พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วโอเคครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่ให้กำลังใจมาครับผมขอบคุณ และสวัสดีครับผมสวัสดีครับ